สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันโอกาสดีสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมจะแจก mod นะครับ mod รถบรรทุกอะไรพวกนี้นะครับ นี่หัวลากนะครับ ให้ดูปะ เนี่ยนะครับ หัวลากแบบนี้นะครับ สกินล้อหลังล้อหน้า จะแจกสกินล้อหลังล้อหน้าด้วยนะครับ แล้วก็สกินพ่วงนะครับ สกินกระจกให้สกินพ่วงนะครับ สกินพ่วง สกินพ่วงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดโดนตัวเลย สกินพ่วงเอาเรื่องใหม่เลยนะครับ สกินหัวลากสกินล้อหลังล้อหน้า สกินพ่วง แล้วก็สกิน กันกระจังหน้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวหาสกินกระจกไม่เจอแล้วก่อน ตัวไหนเอ่ยสกินกระจก นี่นะกระจก ยังไงก็ต้องขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแค่นี้